จากธาตุไอโซโทปของยูเรเนียม 238 สลายตัวแบบอนุกรมได้อัลฟา 8 ตัว บีตาลบ 6 ตัว และไอโซโทปของธาตุใหม่อีก 1 ตัว อยากทราบว่าไอโซโทปของธาตุใหม่นี้มีมวลและเลขอะตอมตรงกับข้อใด นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยครับ เราก็ต้องวาดภาพนะครับ ในจินตนาการก็ได้นะ แต่ว่าที่สำคัญคือวาดนะครับ พูดผิดนะครับ เขียนสมการนะครับ สมการการสลายนะครับ ก็คือ U 238 ครับ ตัวนี้ครับ เลข มวลครับ 238 ครับ เลขอะตอมคือ 92 นะครับ ได้อะไรบ้างครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ แอลฟา 8 ตัวครับ ตัวนี้ก็ต้องจำให้ได้นะครับว่า แอลฟาคือฮีเลียม 42 นะครับ 8 ตัว บวกอะไรครับ บีตาลบครับ 6 ตัวนะครับ เขาบอกว่าบีตาลบ 6 ตัวและอะไรครับ ได้ธาตุใหม่ 1 ตัวใช่ไหมครับ บวกด้วยอะไรครับธาตุใหม่ให้เป็น x แล้วกันนะครับ AC นะครับ ด้านบนเป็นเลขมวล ด้านล่างเป็นเลขอะตอมนะครับ เพราะนั้น ไม่มีอะไรสูญหายไปนะครับกฎทรงมวลนะครับ ก็คือ ด้านซ้ายกับด้านขวาในเท่ากันนะครับ นะ เรามาดูอันแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือ มาดูที่ เลขมวลนะครับ โอเคไหม เลขมวลเนี่ย ด้านซ้ายของสมการนะครับ ก็คือ 238 ครับ เท่ากับ 8 ครับ คูณกับ 4 นะบวกด้วย 6 คูณกับ 0 บวกด้วย a นะครับ ก็แก้สมการออกมานะครับ ก็จะได้ว่า 238 เท่ากับ 32 บวก a นะครับ แล้วย้ายนะครับ 32 ไปลบจาก 238 ก็ได้ 206 นะครับ เพราะนั้น a ก็คือ ได้ 206 นะครับ โอเคไหมครับ ในทำนองเดียวกันครับ เราก็จะมาทำ ในส่วนของ เจ้าตัว เลขอะตอมบ้างครับ เลขอะตอมครับ ด้านซ้ายคือ 92 ครับ สลายแล้วได้อะไรครับ8คูณ2ครับ บวกกับ 6 คูณกับลบ1ครับ บวกกับ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้ หลังจากคิดเลขมาแล้วนะครับ C จะตอบนะครับ ว่าเท่ากับ 82 นะครับ ผมจะคิดเลขทันนะครับ ถึงไม่ทันก็ เราก็ stop นะครับ วิดีโอไว้ดู นะครับ แล้วก็ดูทีหลังก็ได้นะครับ สรุปว่าธาตุ X นะครับนะ มันจะมีนะครับ เลขมวลอยู่ 206 เลขอะตอมก็คือ 82 นะครับ ธาตุ X ตรงนี้นะครับ ถ้าบอกว่าเราอยากจะรู้ว่าเป็นธาตุอะไรนะครับ เราก็ลองไปดูในตารางธาตุนะครับ ก็คือเปิด periodic table ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเปิด search ใน Google ให้ดูเลยนะครับ จำได้ไหมครับเมื่อกี้ก็คือ มีเลขอะตอมเท่ากับ 82 นะครับ ลองดูครับเลขอะตอม 82 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงไหนนะครับ ก็น่าจะเป็นลีดนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับซูมเข้าไปให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับมี เลขมวลอยู่ 207 เลข อะตอมคือ 82 นะครับ อันนี้คือตะกั่วนะครับ เห็นไหมครับ แต่โจทย์เขาก็ไม่ได้ถามนะครับว่ามันคือธาตุอะไรนะครับ แต่เวลาเราเรียนนะครับเราก็ควรจะเรียนให้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นความเข้าใจจริงๆนะครับ จะได้ตะกั่วออกมา โอเคไหมครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ